ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาล่าสุดมีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงว่าฝ่ายไทยได้เปิดปฏิบัติการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ โดยกองทัพอากาศไทยส่งกำลังบินรบหลักสองแบบคือ JS-39 Gripen จากฝูงบินที่ 7 สุราษฎร์ธานีและ F-16 จากกองบิน 1 นครราชสีมาขึ้นประจำพื้นที่ลาดตระเวนเชิงลึกอย่างเข้มข้นกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาการเคลื่อนกำลังดังกล่าวสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับหลายฝ่าย เพราะถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพไทยกำลังแสดงกำลังเชิงป้องปราม Deterrence เพื่อตอบโต้การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของกองกำลังติดอาวุธฝั่งกัมพูชาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าแม้ไทยยังคงยึดหลักการลดความตึงเครียดแต่การขยายกำลังของกัมพูชาที่ตรวจพบหลายจุดทำให้ไทยต้องยกระดับการเฝ้าระวังเต็มรูปแบบพร้อมใช้ขีดความสามารถทางอากาศรักษาความได้เปรียบทุกมิติ2รายงานระบุว่าเครื่องบินรบ F-16 ของไทยได้ทำการบินในรูปแบบ Combat Air Patrol ต่อเนื่องหลายรอบโดยครอบคลุมพื้นที่แนวภูเขาสำคัญที่เป็นจุดยุทธศาสตร์การบินในลักษณะนี้มีเป้าหมายเพื่อควบคุมห้วงอากาศป้องกันการละเมิดน่านฟ้ารวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวของสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่อาจมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ด้านปฏิบัติการอากาศอธิบายว่าไทยจำเป็นต้องรักษาระดับความพร้อมรบไว้สูงเนื่องจากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดพบการผลักกำลังของกัมพูชาที่มีความผิดปกติทั้งการเสริมปืนใหญ่ลำกล้องใหญ่และกำลังพลบริเวณแนวป่าเขาซึ่งเป็นพื้นที่เข้าถึงยากการตอบสนองของกองทัพอากาศจะมีเป้าหมายเพื่อส่งสัญญาณว่าทุกความเคลื่อนไหวถูกตรวจจับครบถ้วนและไทยไม่ยอมให้สถานการณ์ไปสู่จุดที่ควบคุมไม่ได้เด็ดขาด3ขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชามีรายงานว่าเกิดความเชาะ ก่อและตื่นตัวหลังจากเรดาร์ตรวจจับของตนพบความถี่ของการบินไทยเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติหลายเท่า สื่อท้องถิ่นในพนมเปญรายงานว่าผู้นำด้านความมั่นคงของกัมพูชาเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อประเมินสถานการณ์เนื่องจากความสามารถของ Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุคใหม่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและเข้าถึงพื้นที่ได้รวดเร็วกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาที่มีอยู่แหล่งข่าวเชิงทหารระบุว่าฝ่ายกัมพูชาเกรงว่าการแสดงกำลังของไทยครั้งนี้อาจเปลี่ยนเกมของความได้เปรียบชายแดนทำให้ตนต้องเร่งเตรียมมาตรการรับมือเพิ่มเติม แม้ทั้งสองประเทศยังไม่ได้ประกาศท่าทีแข็งกร้าวแต่การเพิ่มระดับความพร้อมของทั้งสองฝ่ายทำให้บรรยากาศบนพื้นที่พิพาทตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด4กองทัพไทยได้ยืนยันว่าการเคลื่อนกำลังครั้งนี้ไม่ใช่การปลุกระดมสงครามแต่เป็นการป้องกันก่อนเกิดเหตุโดยเฉพาะในบริเวณที่มีการตรวจพบอุปกรณ์ทหารจากต่างประเทศซึ่งถูกลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาในช่วงกลางคืนหลายครั้งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระบุว่าสัญญาณการเคลื่อนย้ายดังกล่าวดูมีรูปแบบคล้ายการเตรียมการทางยุทธศาสตร์ทำให้ไทยจำเป็นต้องเพิ่มระดับสัญญาณเตือนภัย และเตรียมความพร้อมทุกเหล่าทัพภาพจากประชาชนริมชายแดนเผยให้เห็นการเคลื่อนย้ายของยานพาหนะทางทหารของไทยจำนวนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเคลื่อนกำลังเพื่อสนับสนุนการลาดตระเวนทางอากาศ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ข้อมูลภาคพื้นดินรองรับภารกิจของเครื่องบินรบร่วมกันในทุกจุด5ความน่ากังวลคือรายงานจากพื้นที่บางจุดระบุว่าได้ยินเสียงทดสอบยิงกระสุนจริงจากฝั่งกัมพูชาซึ่งสร้างความหวาดวิตกแก่ชาวบ้านในพื้นที่แม้ภายหลังจะมีการยืนยันว่าเป็นการซ้อมปกติแต่ความถี่ที่ผิดปกติทำให้ไทยต้องส่งทีมตรวจการพิเศษเข้าประจำพื้นที่ สูงทันทีทีมเหล่านี้ทำหน้าที่ส่งข้อมูลเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการร่วมเพื่อให้ Gripen และ F-16 สามารถตอบสนองได้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงรุกของกองทัพไทยในช่วงปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรายงานว่าหน่วยรบพิเศษของไทยได้เสริมกำลังในแนวป่าทึบเพื่อป้องกันการเล็ดลอดของกำลังติดอาวุธหรือการปฏิบัติการลับที่อาจกระทบต่อความมั่นคง 6 ในด้านเศรษฐกิจและสังคม ผลกระทบจากความตึงเครียดครั้งนี้เริ่มเห็นชัดขึ้นชาวบ้านหลายหมู่บ้านเริ่มกังวลว่าหากสถานการณ์ยกระดับอาจต้องมีการอพยพกึ่งฉุกเฉินเหมือนเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนร้านค้าตามแนวชายแดนเริ่มเก็บสินค้าและลดเวลาทำการขณะที่โรงเรียนบางแห่งให้ครูเตรียมแผนสำรองเผื่อกรณีจำเป็นต้องปิดชั่วคราวฝ่ายปกครองท้องถิ่นไทยเร่งประชุมให้ข้อมูลแก่ประชาชนเพื่อป้องกันข่าวลือที่อาจทำให้เกิดความตื่นตระหนก7ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่าการบินของ Gripen และ F-16 ในระยะถี่เช่นนี้มีผลคล้ายกำแพงทางอากาศทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าดำเนินการที่อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงยิ่งไปกว่านั้น Gripen ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตัดสัญญาณหรือป่วนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ในบางกรณีทำให้กัมพูชาไม่กล้าทำอะไรโดยประมาทผู้เชี่ยวชาญบางรายชี้ว่าสถานการณ์นี้อาจเป็นการวัดพลังทั้งสองฝ่ายในเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าความเสี่ยงต่อการสู้รบจริงแต่ยังต้องจับตาทุกฝีก้าวอย่างใกล้ชิด8นอกจากภารกิจทางอากาศและฝ่ายไทยยังได้เสริมกำลังภาคพื้นเพิ่มเติมโดยเฉพาะกำลังป้องกันภัยทางอากาศและชุดซ่อมบำรุงเร่งด่วนเพื่อรองรับการปฏิบัติการต่อเนื่องในระยะยาวมีการจัดตั้งศูนย์สนับสนุนภาคพื้นเคลื่อนที่เร็วเพื่อให้การเติมเชื้อเพลิงกระสุนและอะไหล่แก่เครื่องบินรบเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดการเตรียมความพร้อมเช่นนี้ทำให้ไทยมีความได้เปรียบเชิงระบบยุทโธปกรณ์อย่างมาก เพราะสามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องโดยไม่สะดุดต่างจากฝ่ายกัมพูชาที่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากหลายประเทศและมีความล่าช้าในการบำรุงรักษาก้าวอย่างไรก็ตามฝ่ายการทูตของไทยย้ำว่าไทยยังคงเลือกสันติวิธีเป็นหลักและพร้อมเจรจาในทุกระดับตราบใดที่อีกฝ่ายไม่ดำเนินการใดที่กระทบต่อบูรณภาพแห่งดินแดนและวิถีชีวิตของประชาชนแม้กองทัพจะยกระดับกำลังแต่รัฐบาลยังคงเดินหน้าในเส้นทางการแก้ปัญหาผ่านการพูดคุยเพื่อไม่ให้สถานการณ์ขยายตัวไปสู่คอว หามขัดแย้งจริงขณะเดียวกันหลายฝ่ายเชื่อว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมรับมือทุกกรณีหากมีผู้ใดสร้างสถานการณ์หรือใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมือง10สรุปแล้วการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยผ่านกำลังรบทางอากาศ Gripen และ F-16 ครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการแสดงกำลังที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปีแม้จะไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อโจมตีแต่เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยรักษาอธิปไตยเหนือพื้นที่ชายแดนทุกตารางนิ้วอย่างเข้มแข็งสถานการณ์ขณะนี้ยังอยู่ในระดับควบคุมได้แต่ยังต้องติดตามความเคลื่อนไหว หากฝั่งกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเพราะหากมีความผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมดุลอำนาจของภูมิภาคได้ทันที